สวัสดีครับทุกคน ผมติก TokenGaming นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงข่าวดีนะครับผมของสายฟรีและสายลงทุนเอาแบบให้ครบแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แล้วผมจะมาพูดถึงอนาคตของพวกเรานะครับ เป็น GameFi พวกนี้นะครับผมแล้วเราจะสามารถทำรายได้ต่อวันได้ขนาดไหนนะครับผมถ้าเกมมันเปิดตัวพร้อมกันหมดขนาดนี้ นะครับ เรามาคิดกันดูเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับผมว่าเกมแต่ละเกมจะหารายได้ยังไงจากอะไรนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ อย่าอย่าว่ากันละกันนะครับ ผมเป็นความคิดส่วนตัวเนาะโอเคว่าผมจะมาวิเคราะห์นะครับ ว่ารายได้มันจะหาได้จากทางไหนเกมแต่ละเกมเนี่ยมันจะทำยังไงถึงได้รายได้นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะมาเติมกาวแบบจัดหนักจัดเต็มเลยในคลิปนี้นะครับ ผมว่า อนาคตนะครับผมถ้าเจ้า GameFi Project นะครับและ DeFi Project ตรงนี้นะครับ มันเปิดพร้อมกันเนี่ย มันจะขนาดไหน เออ แต่สำหรับ ที่ผมมองนะครับ ไอตัวที่มันหารายได้ดีที่สุดในความคิดของผมณตอนนี้นะครับ มันคือยืมไหมนะครับผม เจ้าตัวเหรียญเยสเนี่ยแหละครับ ในความคิดของผมนะ ตัวนี้น่าสนใจมาก นะฮะ ส่วนสายเกมนะครับ จริงๆมันก็คือเกมนั่นแหละนะฮะไอ้เจ้าพวกนี้มันก็คือคล้ายๆกันนะฮะ มันมี staking มีอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ยังไม่รวม POPCOIN นะทุกคน มี POPCOIN ผมอยากจะเอามาแทรกอย่างนี้ นะฮะ จริงๆมันมี POPCOIN ด้วยนะครับ มันมีเกี่ยวกับการเหรียญ staking เหรียญนะครับ ดูโฆษณาได้เงิน โอ้โห ต่อไปอนาคตมันจะขนาดไหนกันวะเนี่ยนะฮะ เออ ก็ผมบอกเลยนะครับ ผม ผมเชื่อว่าความสามารถของผมเองอ่ะ ผมสามารถหาได้ได้หนึ่งวันละหนึ่งพันอ่ะ ผมว่าผมทำได้นะครับ ถ้ามันเกิดพร้อมกันหมดนะ ถ้ามันเปิดพร้อมกันหมดนะ ผมมองเลยนะครับ แค่มองก็เห็นนะครับ ผมบอกเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมจะไปดูเจ้าเกม อ่าอ่ะเป็นเกมใหม่ก่อนเลยกันนะครับ เรามาทักทายเกมใหม่กันก่อนเลยนะครับ เกม Unsleep Ship Racing นะครับ ผมเข้าไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนเลยนะ โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ตรงนี้นะครับ เป็นเกมที่ใช้เหรียญ Shipcoin นะครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวละครนะครับ มีการใส่ costume ด้วยนะครับผม แต่ละ costume ก็คงจะเพิ่มค่า status ที่ไม่เหมือนกัน หรืออาจจะไม่เพิ่มก็ได้เรายังไม่รู้นะครับ แต่เกมทุกเกมมันคือเกม Play to Earn นะ ผมคิดว่า รายได้มันก็จะมี แต่เกมนี้รายละเอียดยังไม่มีนะทุกคนนะครับ แล้วถ้ามันมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเกมนี้มันหารายได้ยังไง ตรงนี้มีเกมเดียวที่ผมยังไม่ทราบและยังไม่สามารถเดาได้นะครับ ว่ารายได้จะหายังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมูฟไปที่สามก๊กกันเลยนะครับผม ไปดูสามก๊กนะครับ อ่า เป็นเกม Three Kingdom Hero นะฮะ ตรงนี้นะครับ จากการสันนิษฐานของผมนะครับ ว่ารายได้มันจะหาได้จากยังไงนะครับผม เนื่องจากผมก็ไปเซาะแซะจากตามคอมเมนต์ต่างๆนะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นข่าวดีมากเลยนะครับที่ทางแอดมินได้มาโพสต์นะครับว่า นี่นะครับผมราคาตัวฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันทุกเกมไอไอเกมสามก๊กเนี่ยที่ผมเล่นมาทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่มันเป็นคนละตัวนี้นะครับ การเล่นของมันมันจะมีเสน่ห์ตรงที่การสุ่มกล่องเปิดการ์ด เราจะไม่ได้ตัว rare ง่ายๆแน่นอนนะครับทุกคนเราจะเป็นเป็น rank C ซะส่วนใหญ่ตัวแบบว่าโอ้โหหลานโจ โจโฉอย่างเงี้ยโจฮันบินอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเราจะได้พวกนั้นซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่เกมนี้เราไม่รู้ว่ามันจะได้ยากไหมแต่ผมมองว่าการที่ทำให้ฮีโร่ได้ยากๆอ่ะมันเป็นเสน่ห์ ผมอยากให้มันได้ยากๆนะครับ นะแต่ไม่ใช่ว่ายากมากขนาดนั้นนะฮะอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการได้ฮีโร่เนี่ยถึงจะต้องทำยังไงนะครับผมนี่นะครับมาดูกันมาดูกันนะฮะ น่ามีคนถามนะครับอย่าแพงมากนะครับอ่าโอเคนะครับน่าจะกล่องสุ่มตัวละหนึ่งครับนะครับทุกคนตรงนี้ผมชอบนะ ผมขนลุกเลยนะ หนึ่งครับนะครับมันก็แพงใช่นะฮะแต่เกมพวกนี้ เรา เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการ์ด เอ็น เอฟ ที มันมีมูลค่าสูงมากนะฮะ กล่องละ สามสี่ร้อย นะครับแต่ถ้าคุณเปิดมาแล้ว ได้แต่ C นะครับผมแล้วถ้าเกิดฟุกนะครับมีคนได้ระดับพวก อ่าแรขึ้นมานะครับผมเป็นพวกระดับเนี่ยพวกจกที่เขาโชว์เนี่ยนะครับผมสิบตัวนี่นะฮะ ผมบอกเลยนะครับราคามันจะเป็นเสน่ห์ของเกมมากๆนะครับ นะครับผมบอกเลยนะครับมันต้องเปิดยากแหละผมเชื่อผมเถอะไม่งั้นเกมมันจะเละเงินมันจะเฟ้อนะครับ ก็บอกเลยนะครับโคตรเป็นเสน่ห์เลยนะฮะเปิดมาได้โอ้บังทองโอ้โห ตั้งขายกันให้เต็มเต็มหน้าเพจกันเลยทีเดียวนะครับแบบมันน่าสนุกนะครับตรงนี้นะและรายได้เนี่ยมันมาหาจากการเปิดกล่องแล้วนะครับตรงนี้มันจะได้จากไหนอีก จากที่ผมเคยเล่นเจ้าตัวอื่นมานะครับ การเข้ากิวนะครับผมแล้วการทำตีเมืองนะฮะถ้าเราชนะนะครับ ทางเราก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญในเกมนะครับตรงนี้แหละผมคิดว่ามันคือรางวัลที่เราจะเอามาแลกนะครับเป็นเหรียญ โอนมาเป็นเหรียญครับเหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ ผมว่าเกมนี้หารายได้ได้ พอสมควรอยู่นะหลายทางอยู่นะครับก็ไหนจะการตีกิลทำ quest ประจำวันนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะตรงนี้แหละน่าสนใจนะครับผมโอเคนะครับผมตรงนี้ผมก็เป็นการสันนิษฐานของผมนะครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมนะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแป๊บนึงนะ ตรงนี้นะครับก็มีคนถามนะเปิดยังนะครับก็ทางแอดมินก็ตอบมาเองนะครับว่าใกล้ๆแล้วนะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่าเฮ้ยมันจะเปิดพร้อมกับเกม Dice Kingdom หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แต่ผมอยากให้มันเปิดเว้นๆกันนิดนึงนะเพื่อการศึกษาของเกมแต่ละเกมเนาะมันจะได้แบบลื่นๆนิดนึงนะฮะต่อไปนะครับ เอาเป็นเกม Dice Kingdom แล้วกันนะครับ ว่าเกมนี้มันจะหารายได้ได้จากไหนนะครับ ได้ยังไงนะฮะ เกมนี้นะผมผมมองว่ามันหารายได้ ได้โคตรเยอะเลยในความคิดผมนะ เออ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะได้เยอะนะครับ แต่หมายถึงหาได้หลายทางนะครับ ทุกคนนะครับ ผมมองจากการสันนิษฐานนะครับของผมเองนะครับหนึ่งคือการสุ่มตัวละครนะครับ ตัวละครแต่ละตัวทุกคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน มีความต้องการไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ อย่างตัวที่เป็นแกะตัวซ้ายมือนะครับ แพะหรือแกะเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะครับ จากการดูไลฟ์สดมาของลุงเต่า มันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ใครสุ่มได้มาแล้วจะได้การ์ดไอ้นี่มาเลยนะครับ การ์ด double นะครับ การ์ด double มันเป็นการ์ดที่ใช้ง่ายนะครับ เป็นการ์ดที่ทุกคนน่าจะต้องการมากที่สุดนะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ณ ตอนนี้นะ ปัจจุบันนะ ผมยกตัวอย่างนะ เนี่ย สมมุติถ้าใครได้เปิดได้ตัวนั้นมาเนี่ย มันก็จะต้องแพงกว่าตัวอื่น ในการเราตั้งขายต่อคนอื่นที่คนเขาอยากได้ ถูกต้องไหมครับ มันจะมีตัวละครเกลือเนี่ยแหละ มันก็ต้องเป็นธรรมดานะทุกคนนะฮะ มันก็มีตัวเกลือ มีตัวดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใครเปิดได้ตัวดีก็จะได้ราคาดีนะครับ แล้วก็การหารายได้ของเขาอีกทีหนึ่งก็คือเป็นตามพื้นฐานของเกมเลยคือเหรียญ เค เอ็ม ใช่ไหมเหรียญ เค เอ็ม อาจจะแปลงได้มาเป็นเหรียญครับอะไรอย่างนี้นะครับ ผมขอสันนิษฐานก่อนนะ ตรงนี้จะได้จากไหนครับ ก็คือแน่นอนครับสายฟรีทุกคนนะครับ เริ่มต้นเกมมาได้ สองร้อย คูปอง สองร้อย คูปองสามารถแปลงเป็นเหรียญ เค เอ็ม ได้นะครับ ในการที่ทำให้เราชนะนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถแปลงเป็นเหรียญเงินจริงได้นะครับ โอ้หาได้หลายทางนะครับ และได้จากอะไรอีกล่ะ ผมก็มาดูที่ Hat Item นะฮะ ไหนจะพวก อาวุธอะไรอีกนะฮะ ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นราคาหมด เพราะมันคือ เอ็น เอฟ ที นะครับทุกคนนะฮะ ราคาก็คงเรียงตามระดับ เอส อาร์ นะครับผม เห็นไหมครับ แรนะครับ ก็คงตามนี้นะครับ หลังๆนี้อาจจะบวกค่า status นะ ผมไม่แน่ใจ แต่ผมว่ามันต้องบวกนะครับ ขอให้บวกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ นะ ตรงนี้ก็ เตรียมนะครับ ก็ทุกอย่างมีราคาหมดในการสุ่มของนะครับคุณได้เกลือคุณก็ไม่ได้อะไรนะ อาจจะขายได้แต่ขายได้น้อยนะครับ แต่ถ้าสุ่มได้ของแรมาก็ กระโดดเฮลั่นบ้านแน่นอนนะครับ ผมว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ นะ ผมมองอย่างนี้นะ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมนะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ ต่อไปนะครับผม อืม ผมมองว่า อ่ะโอเค อีกนิดนึงนะครับผม การหารายได้จากเกมนี้มันมีอีกเยอะ อย่างเช่นการทำการโคลนนิ่งนะครับ การผสมพันธุ์ต่างๆนะครับ อ่า เป็นการผสมพันธุ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้แหละ ผมมองว่า มันจะทำให้ราคานะครับผม สูงขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสุ่มได้ ถ้าเป็นการโคลนนิ่งแล้วมันได้เป็น skill เกลือมาอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็มันก็มีหลายอย่างนะครับเนี่ย อันนี้คือดูดซับนะครับผม status ไหนจะมีการโคลนนิ่งผสมพันธุ์กันอีกนะ โอ้โห แบบมันเยอะมาก คือทุกอย่างถ้าทำได้ออกมาเป็นตัวดีคนในที่ตลาดต้องการ มันก็จะทำให้ราคา โอ้โห เกมนี้แหละเป็นเกมที่จะทำให้หารายได้ได้สำหรับทั้งสายลงทุนและสายฟรีนะฮะค่อนข้างที่จะหลายทางนะฮะไหนจะระบบฟาร์มอีกนะครับโอเคต่อไปดีกว่านะครับเรียงต่อไปเอาเกมอะไรดีอ่าผมขอข้ามไปที่เกม อ่าอ่ะผมขอไปที่ Popcoin นะครับขอไปที่ Popcoin นะฮะ Popcoin นะครับผม การหารายได้ของเขานะครับผมมันคืออะไรนะครับมันคือการดูโฆษณานะครับแล้วเราจะได้รับเหรียญนะครับอันนี้ที่ผมได้รับรู้มานะครับแล้วก็การซื้อของที่เขามีการโปรโมทในอนาคตอาจจะมีมากมายเลยก็ได้นะฟังฮะในเซเว่นเนี้ยอนาคต Popcoin อาจจะ ทั้งหมดเลยก็ได้ผมก็ไม่ไม่ผมก็มองถึงอนาคตตรงนี้เลยนะเพราะว่า เฮียฮอนะครับผมก็ออกข่าวมาหลายเรื่องอยู่นะครับว่าโอ้จะซื้อนั่นซื้อนี่อะไรเยอะแยะเลยนะครับปัจจุบันนะฮะก็เตรียมตัวแล้วกันนะฟังข่าวดีได้เลยใครถือเหรียญ Popcoin ไว้อะเฮ แน่นอนนะฮะ ก็หารายได้จากตรงนี้ได้แน่นอนไหนจะมีการ staking เหรียญอีกนะครับโอ้โหแบบ กินดอกเบี้ยกันไปแบบสบายๆเลยนะครับตรงนี้แหละแล้วก็ไหนจะมีการ ซื้อการ์ด เอ็น เอฟ ที นะครับที่เป็นเกี่ยวกับดาราเกาหลีหรืออะไรต่างๆนะครับหรือของไทยนะครับ ตรงนี้แหละครับถ้าเราซื้อมานะอนาคตมันหมดแล้วนะครับราคาอาจจะขึ้นนะครับถ้าคนนี้ในอนาคต เป็นที่ต้องการของสังคมนะฮะมันจะเป็นอะไรที่ ผมบอกเลยนะครับเป็นอะไรที่เราอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปดีกว่านะครับผมผมจะเข้าไปที่ ยืมไหมอ่ะยืมไหมนะครับผมยืมไหมนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ เป็น DeFi Project ที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับตรงนี้แหละครับมันทำให้ผมมองถึง รายได้ในอนาคตเลยนะครับที่จะสามารถทำได้ แบบ เป็น passive income เป็น passive passive income นะปตลิ้นนะฮะ โอเคนะฮะก็ผมมองว่าการที่จะมาฝากเงินไว้ที่นี่นะครับ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการฝากเงินทิ้งไว้ที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนปล่อยกู้อ่ะอารมณ์เหมือนปล่อยกู้อ่ะเออเราได้ทั้งดอกเงินกู้นะครับแต่รายละเอียดทุกคนต้องไปเจาะลึกกันเอาอีกทีนึงนะผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้รายละเอียดมาก ก็ เอาเป็นว่าผมน่าผมผมว่าหลายๆคนนะครับที่เข้ามาศึกษาตัวเนี้ย มันมันมันน่าสนใจจริงๆนะครับมันเป็นการปล่อยกู้ผ่าน เหรียญดิจิตอลนะฮะ คือโอเคเลยนะครับเราทำแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับเอออ่ะโอเคเอาว่าเป็นอันนี้อันนี้น่าสนใจจริงๆที่สุดนะครับ คือรายได้เราจะได้แบบ มีกินมีใช้ไปตลอดนะครับอันนี้ผมจะพูดถึงแค่ใน Bitkub นะครับผม ในตระกูล Bitkub Chain นะครับผม นะเนี่ยทุกคนนะดูเอาแล้วกันนะเราสามารถปล่อยเหรียญอะไรได้นะฮะในอนาคตในปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ถ้าเขาจะเปิดตัวมาเขาเราจะปล่อยกู้ได้เฉพาะเหรียญ เค ยู เอส ดี ที นะ นะครับ อนาคตก็ คงจะเป็นทุกเหรียญนี่แหละครับในความคิดผมนะโอเคนะครับ ต่อไปอ่ะอ่ะอีกนิดนึงฮะอันนี้เราเราปล่อยเราปล่อยกู้ได้นะแต่เราก็กู้ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ <laughs> โอเคโอเคอ่ะต่อไปนะครับ ก็ หลักๆแล้วนะมันก็น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับก็หลักๆก็จะมี Morning Moon นะเอานี้อันนี้ก็รู้ก็รู้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ Morning Moon หารายได้ยังไงนะครับแล้วมันหาได้จริงทุกวันนี้นะครับใครๆก็รู้นะครับว่ามันจับต้องได้รายได้มีจริงก็หารายได้กันแบบค่าน้ำค่าไฟกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คิดซะว่าเป็นเกมที่เรายังเล่นอยู่แล้วได้รายได้จริงๆนะครับแล้วมันได้จริงๆเห็นไหมครับถ้าเกมอื่นมาคิดหรอจะไม่ได้จริงๆแบบนี้นะฮะเราอย่าไปคาดหวังว่า มันจะได้เยอะนะครับนะฮะแต่ว่ามันได้ชัวร์ๆนะครับ ไอการที่จะได้เยอะมันคือความขยันของเราแล้วก็ไอเดียของเรานะครับ เออ อยู่ที่ไอเดียนะครับใครทำไอเดียเราก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยถ้าใครมีไอเดียเยอะนะเราจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับมันทุกอย่างอยู่แล้วโอเคนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็มาคำนวณวิเคราะห์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วนะครับ ทุกคนต้องเตรียมนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมคือเวลานะฮะ อ่าแบ่งสรรปันส่วนกันให้ดีๆนะครับแล้วก็มาใช้ไอเดียความคิดนิดนึงนะครับว่าเราจะเล่นอันไหนเรียงอันไหนให้มัน แรกๆกับมันยาก ยากตรงไหนคือการศึกษาเกมนะครับการ เข้าใจระบบเกมก่อนเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกมเปิดมานะครับหนึ่งเดือนเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแหละ นะอย่างผมหัวจะช้าผมเชื่อว่าหนึ่งเดือนผมน่าจะเรียนรู้ได้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วพอเราเรียนรู้เสร็จแล้วเราเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะฮะเราจะเข้าใจเองนะครับว่าเราจะทำยังไงกับมันหารายได้ยังไงกับมันนะครับนะตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนแบบ ศึกษากันให้เยอะๆนะ แล้วทุกคนนะครับ หนึ่งวันเนี่ย ทุกคนแบ่งเวลาดีๆนะครับ รายได้หาไม่ยากเลย อนาคตนะครับ ผมบอกเลยนะครับดีไม่ดีนะครับถ้ารายได้มันดีออกจากงานมาทำตรงนี้เลยดีกว่าไหม <laughs> อันนี้ผมหยอกๆนะครับเราอย่าทิ้งงานประจำเรานะครับไม่ดีนะเรามีงานประจำไว้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับถ้าเรามาลองทำตรงนี้ดูนะครับอนาคตนี่ครับวันละพันนะครับผมขออ่ะผม ผมก็ ขอพรแล้วกันนะครับว่าขอให้มันทำได้จริงอย่างที่ผมคิดแล้วกันนะครับ วันละพันขั้นต่ำนะครับขอให้ทุกคนทำได้นะครับขอให้ทุกคนมีรายได้แบบนี้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ นะรวมทั้งผมเองด้วยนะฮะ <laughs> โอเคแล้วกันนะครับก็คลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับผมไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับผม โอเคนะครับไม่มีอะไรแล้วเนาะ <laughs> โอเคแล้วครับผมขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ